สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะมาสรุปบนนะท่านผู้ชมนะ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็วันนี้เรามาสรุปบนกันนะท่านผู้ชมนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ก็เด่นบนเดินดีสี่ตัวสองสูตรนะท่านผู้ชมนะ ก็เป็นสูตรสองสูตรที่ยังไม่หลุดนะ สูตรหนึ่งนะครับ เด่นห้าหกเจ็ดศูนย์สูตรสองเด่นเก้าศูนย์หนึ่งสามนะท่านผู้ชมนะ ก็ สองสูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะงวดที่ผ่านมานั้นถือว่าผ่านนะครับ ทีนี้เรามาดูเด่นบนอมตะอีกสองสูตรท่านผู้ชม เด่นบนอมตะสองสูตรนี่เป็นสูตร เอ่อ ที่ผมลงให้ประจำเลยนะ ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ สูตรหนึ่งนะเด่นหนึ่งสองสามสี่นะครับ สูตรสองก็คือศูนย์ห้าหกนะ งวดที่ผ่านมาก็ผ่านทั้งสองสูตรนะครับ ทีนี้ก็มาดูเด่นบนเดินดีสามตัวสี่สูตรท่านผู้ชมนะ สูตรหนึ่งนะศูนย์หนึ่งสองนะ สูตรสองแปดเก้าสี่สูตรสามเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรสี่ก็สามสี่ห้านะครับ ทั้งสี่สูตรนี่ก็งวดที่ผ่านมานั้น ผ่านหมดเลยนะท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูอีกสี่สูตร ซึ่งผมเพิ่มเติมให้ทีหลังนะท่านผู้ชมนะ เป็นเก็บตกสูตรที่ ผิดแล้วก็ไม่ผิดซ้ำอยู่สามสูตร แล้วก็สูตรที่ยังไม่หลุดนะ คือเดินผิดสองงวดแล้วก็เดินต่ออีกสองงวดนะ สูตรหนึ่งนะสามสี่ห้างวดที่ผ่านมาหลุดนะท่านผู้ชมนะ ผมก็เชื่อว่าไม่น่าจะหลุดซ้ำนะครับ สูตรสองศูนย์เก้าเจ็ด งวดที่ผ่านมาหลุดนะ แล้วก็ไม่น่าจะหลุดซ้ำท่านผู้ชม สูตรที่สามเนี่ย ก่อนหน้านั้นสองงวดหลุด แล้วก็มาเดินต่ออีกสองงวดท่านผู้ชมนี่ก็ถือว่า สองงวดนี่ก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าเขาหลุดสองงวดติดก่อนหน้านั้นนะท่านผู้ชม สูตรสี่นี่เด่นสี่ห้าหกศูนย์ท่านผู้ชม <coughs> ก็งวดล่าสุดนั้นผิดท่านผู้ชม ทั้งหมดนี่นะท่านผู้ชมนะ ทั้งหมดเนี่ยครับสิบสองสูตรนะท่านผู้ชมเด่นสิบสองสูตรนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะ ผมใช้ถึงสิบสองสูตรนะ สูตรเด่นนะท่านผู้ชมนะ จับชนกันท่านผู้ชมครับ ชนตัวเดียวก็คือศูนย์อยู่ที่แปดสูตรท่านผู้ชมนะ ส่วนตัวอื่นๆนะอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยก็ หนึ่ง สอง สาม สี่นะท่านผู้ชมก็ ประมาณห้าสูตรนะครับรองลงมาก็ประมาณหนึ่ง ห้าสูตร สาม สี่ ห้านี่ก็จะมีสามสูตรสี่สูตรแล้วก็ห้าสูตรบ้างแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของ จำนวนเด่นทั้งหมดนะมันทั้งหมดสิบสองสูตรท่านผู้ชมมีตัวเดียวเท่านั้นที่ ชนถึงแปดสูตรท่านผู้ชมนะ ก็คือตัวนี้ครับชนที่ศูนย์น่ะศูนย์เนี่ย แปดสูตรชนกันที่แปดสูตรนะผมก็เลยให้เด่นแค่ศูนย์ตัวเดียวเท่านั้นท่านผู้ชมนะ ก็นี่เป็นเด่นบนสิบสองสูตรเลยนะท่านผู้ชมนะงวดนี้ก็จับตาดูตัวเลขนี้ให้ดีนะครับ ถ้าสูตรเขาเดินก็ ก็น่าจะมานะท่านผู้ชมนะก็ผมก็เชื่อว่า มันชนนะชนเลขนี้นะเด่นมากนะ ไม่เฉพาะแค่สิบสองสูตรนี่นะท่านผู้ชมนะแม้กระทั่งสูตรอื่นๆอีกหลายสูตรนะก็ เขาเด่นมากเลยนะท่านผู้ชมนะ อ่าอย่างสาม สี่ ห้าอย่างนี้ก็เด่นเด่นเหมือนกันเลยท่านผู้ชมไล่เลี่ยกันเลยนะก็แต่ว่าเด่นที่สุดเนี่ยผมให้ตัวนี้นะครับก็ ขอให้เขามานะท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้เรามาดูเด่นร้อยบน เด่นร้อยบนหกตัวท่านผู้ชมหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งท่านผู้ชมเด่นไปที่เลขสูงซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะท่านผู้ชมนะก็คือไล่ตั้งแต่สอง เออหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เลยท่านผู้ชมนะ แล้วก็หนึ่งนะครับเด่นสิบบนหกตัวก็เด่นสาม สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะสาม สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เด่นหน่วยบนหกตัวนะก็คือสาม ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะ ผมใช้ร้อยหกตัวสิบหกตัวแล้วก็หน่วยหกตัวนี่เป็นตัวหลักนะเดี๋ยวเราค่อยมาตัดกันนะครับ มันมีผมให้สูตรพิเศษเด่นร้อยบนสี่ตัวอีก หนึ่งสูตรนะท่านผู้ชมนะเป็นร้อยบนพิเศษสี่ตัวเท่านั้นนะเด่นสาม สี่ ห้าและก็เก้าท่านผู้ชมสาม สี่ ห้าและก็เก้านะเดี๋ยวเราค่อยมาตัดกันนะครับ ก็ ทีนี้เรามาดูท่านผู้ชมเด่นสิบหน่วยนะ ผมเอาเด่นสิบหน่วยที่เป็นสูตรเดิมนะท่านผู้ชมทั้งสองสูตรนี้สูตรเด่นสิบหน่วยนี้เป็น เด่นสิบหน่วยบนชนสองสูตรเนี่ยสูตรหนึ่งเด่นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สูตรสองเด่นหก เจ็ด แปด ศูนย์ งวดที่ผ่านมานะก็ทั้งสองสูตรนี้ก็มาตัวชนนะท่านผู้ชมนะเฮ้ยไม่ใช่ตัวชนจับคู่ท่านผู้ชม จับคู่สี่หนึ่งนะตรงๆเลยนะจับคู่สี่หนึ่งตรงๆเลยนะงวดก่อนหน้านะรู้สึกจะมาตัวชนนะท่านผู้ชมสูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้มาสามงวดแล้วนะ เรามาดูงวดนี้ท่านผู้ชมสูตรหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สามสูตรสอง หก เจ็ด แปด ศูนย์ชนกันที่นี่ท่านผู้ชม ชนที่เลขศูนย์อีกแล้วท่านผู้ชมนะ ชนที่ศูนย์ท่านผู้ชม ถ้าศูนย์ไม่มานี่ก็ต้องมาจับคู่แหละท่านผู้ชมนะ ถ้าศูนย์ไม่มาก็จะมาจับคู่ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะ แต่เนี่ยท่านผู้ชมชนที่ศูนย์นะ ทีนี้เรามาดู <coughs> เลขดับนะท่านผู้ชมนะ ดับร้อยสิบหน่วยเรามาดูดับนะ ดับร้อยบนห้าสูตร ดับศูนย์สองเก้าท่านผู้ชมศูนย์นี่ ดับถึงสามสูตรเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็งวดก่อนหน้าก็หลุดด้วยนะศูนย์ไม่น่าจะมาร้อยท่านผู้ชมนะ ถ้าท่านใดที่ชนกับเด่นท่านก็ ใช้ด้วยความระมัดระวังนะ มันน่าจะไปเด่นที่สิบหน่วยนู่นนะท่านผู้ชมศูนย์เนี่ยนะ ตามสูตรของผมนะ ทีนี้เด่นดับสิบบนสี่สูตรก็ สี่สูตรหลักของเรานะ ดับสิบบนสี่สูตรหลักดับหนึ่งสามแปดท่านผู้ชม ดับสิบบนขั้นเทพสามตัวงวดนี้ดับสามตัวดับหนึ่งสามห้า ดับสิบบนพิเศษสี่ตัวท่านผู้ชม สามสูตรนะพิเศษสามสูตรนะครับก็ดับหนึ่ง สอง สี่ หกนะดับพิเศษสี่สูตรนะท่านผู้ชมเอ้ยสามสูตรสี่ตัวท่านผู้ชม สรุปนะรวมดับสิบบนทั้งหมดเลยท่านผู้ชมดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปดนะ เจ็ดตัวท่านผู้ชม ดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปดท่านผู้ชมครับงวดที่ผ่านมานั้นดับเอาอยู่หมดเลยนะท่านผู้ชมนะดับสิบนี่นะงวดนี้เรามาดูกันซิจะเหลือตัวไหนนะดับหน่วยบนห้าสูตรสอง สาม หก เจ็ดนะ ดับสอง สาม หก เจ็ดท่านผู้ชม ก็ เรามาดูดับบนท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีนะท่านผู้ชมนะดับบนเนี่ย คือผมดับถึงสามตัวนะงวดนี้ผมมั่นใจว่าดับเอาอยู่แต่มันก็ไปชนกับ หลายท่านเลยนะท่านผู้ชมสูตรดับของผมผมบอกแล้วไงว่าถ้าชนกับดับของท่านนี่ท่านอย่าใช้นะให้ให้เลือกเด่นของท่านเลยนะ ไปชนเด่นท่านผู้ชมโทษทีดับบนผมไปชนอย่างหกอย่างเงี้ยหลายท่านเลยนี่ที่คอมเมนต์เข้ามานะโทรมาก็มีท่านผู้ชมบอก หกเนี่ยมันชน ชนเด่นของเขา นะงวดก่อนนั้นหนึ่งกับหกหลุดนะท่านผู้ชมผมให้ดับเนี่ยดับดับดับหนึ่งเอาไม่อยู่นะแต่หกนี่ผ่านนะครับ งวดนี้ผมก็เลยดับสามตัวเลยหนึ่ง หก แปดท่านผู้ชมดับบนผมหนึ่ง หก แปดนะดับสิบหน่วยผมดับห้ากับเจ็ดนะท่านผู้ชม ดับห้ากับเจ็ดนะ คือคือท่านต้องใช้ด้วยความระวังนะเลขดับนี่ใช้ด้วยความระมัดระวังนะท่านผู้ชมนะชนเด่นท่านให้เลือกเด่นนะครับนะ ก็ถ้าหลุดแล้วก็หลุดเลยนะครับแต่ว่าผมจะยึดตามนี้เลยนะท่านผู้ชมนะเพราะผมมั่นใจว่ามันน่าจะดับเอาอยู่ทั้งสิบหน่วยแล้วก็ดับบนนะ ทีนี้เรามาตัดกันเลยท่านผู้ชมครับ เราจะมาตัดเลขกันเลยนะท่านผู้ชม ก็ เนี่ยครับ ผมเอาดับบนมาตัดเลยนะท่านผู้ชมนะ ดับบนผมผมเอาดับบนมาตัดเลยดับบนผมก็คือหนึ่งหกแปดท่านผู้ชมดับบนผมวันนี้หนึ่งหกแปดนะก็ดับสามตัวก็อืมท่านผู้ชมถ้าไม่มั่นใจผมก็ไม่เอาดับถึงสามตัวแต่ท่านผู้ชมก็ใช้ด้วยความระมัดระวังอย่างสูงเลยนะท่านผู้ชมนะ ผมตัดเลยนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกแปดท่านผู้ชมดับบนของผม หนึ่ง เนี่ยผมตัดเลยนะหนึ่งหก หก แล้วก็แปดท่านผู้ชมหนึ่งหกแปดนะผมตัดเลยนะครับ ดับบนนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักร้อยท่านผู้ชม หลักร้อยนี่ ดับศูนย์สองเก้านะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ ดับร้อยเนี่ยครับศูนย์สองเก้านะ ก็เอามาตัด <coughs> ศูนย์สองเก้าท่านผู้ชมศูนย์สองเก้าศูนย์ผมตัดเลยนะครับไม่น่ามานะท่านผู้ชมศูนย์นี่ ถ้าจะมามาแต่ว่าผมน่าจะไปที่สิบหน่วยมากกว่าสำหรับศูนย์นะผมมั่นใจตามศูนย์นะ ศูนย์สองเก้าสองไม่มีเก้าท่านผู้ชม เก้าเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยครับเด่นร้อยสี่ตัวท่านผู้ชมนี่ก็เก้านะท่านผู้ชมนะ เนี่ยอันนี้ก็เก้านะ อันนี้ก็เก้าเนี่ยชนกับเก้าตัวเนี้ยท่านผู้ชม เขาติดดับนะท่านผู้ชมนะแต่ผมขออนุญาตไม่ตัดนะเพราะว่าสองสูตรนี้มันชนเด่นเก้าเลยท่านผู้ชมหลักร้อยเนี่ยครับ หลักร้อยสี่ตัวกับหลักร้อยหกตัวชนกันที่เก้าตัวเดียวเท่านั้นท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นขอเก็บเก้าไว้นะผมจะไม่ตัดเก้านะเด่นหลักร้อยท่านผู้ชมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เหลือก็คือเจ็ดนะ เจ็ดหลักร้อยนะเหลือเจ็ดกับเก้าท่านผู้ชมนะผมให้เด่นหลักร้อยนะ ทีนี้เรามาดูหลักสิบกับหลักหน่วยนะท่านผู้ชมหลักสิบนะ หลักสิบนี่ ดับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดท่านผู้ชม หนึ่งหนึ่งตัดไปแล้วสองสาม สองไม่มีสามตัด สี่ห้าสี่ สี่ห้าตัดเลยนะครับ สี่ห้าหกแปดนะ เพราะฉะนั้นเหลือศูนย์กับเจ็ดนะ ส่วนหลักหน่วยนี่ดับสองสามหกเจ็ดท่านผู้ชมเนี่ยครับที่ผมให้ดูนะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ เนี่ยครับดับสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดดับหน่วยสองสามหกเจ็ดนะท่านผู้ชมนะ ก็ตามสูตรที่ผมให้นั่นแหละ ก็ดับหน่วยนะตัด สองสามหกเจ็ดท่านผู้ชมสองไม่มีสามตัดเลยนะครับเฮ้ย สามนี่ยังไม่ตัดท่านผู้ชมโทษที ขอเก็บสามไว้นะท่านผู้ชมนะถึงมันหลุดแค่สูตรเดียวเองแต่ว่ามันก็ติดเด่นเด่นหลายสูตรเลยนะผมก็ขอเก็บสามไว้ท่านผู้ชมไม่ขอตัดสามนะขอเก็บสามไว้นะท่านผู้ชมนะ สามสองสามหกเจ็ดสองสามหกเจ็ด เจ็ดนี้ผมตัด เจ็ดนี้ตัดเลยท่านผู้ชมสองสามหกเจ็ดเจ็ดนี้ขอตัดเลยนะครับ สองสามหกเจ็ด สองสามหกเจ็ด ก็ เหลือสามห้าเก้าศูนย์นะ สามห้าเก้าศูนย์ ก็ สิบหน่วยท่านผู้ชมอ๋อผมก็กำลังนึกอยู่ว่ามันทำไมเลขมันเหลือเยอะเราต้องเอาดับสิบหน่วยเนี่ยท่านผู้ชมครับเนี่ยครับดับสิบหน่วยห้ากับเจ็ดมาตัดอีกนะดับสิบหน่วยผมดับห้ากับเจ็ดนะท่านผู้ชมนะ ก็ <coughs> ดับห้านะตัดทิ้งเลยนะครับดับสิบหน่วยห้ากับเจ็ด เจ็ดเจ็ดสิบก็เจ็ดนะผมตัดเลยนะครับข้างบนนะ เจ็ดนะ เจ็ดเจ็ดดับสิบหน่วยก็เจ็ดห้ากับเจ็ดก็ตัดตัดนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็จะเหลือบนอยู่ เนี่ยครับผู้ชมเหลือบนอยู่ศูนย์ตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ ส่วนล่างนี่เหลือสาม สามเก้านะท่านผู้ชมนะ สามเก้าศูนย์นะครับเหลืออยู่สามตัวนะ สามเก้าศูนย์นะท่านผู้ชมนะ หลักร้อยเหลือเด่นอยู่เจ็ดกับเก้าหลักสิบ เหลือศูนย์ตัวเดียวหลักหน่วยเหลือสามเก้าศูนย์ท่านผู้ชม ก็ เรามา จับคู่เลยนะท่านผู้ชมนะครับจับคู่ ก็ผมก็เขียนตัวเลขไว้แล้วล่ะท่านผู้ชมแต่ทีนี้มันมีเพิ่มเติมนิดนึงศูนย์หลักหน่วยเนี่ยเหลืออยู่ศูนย์อีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ตอนแรกมันผมนึกว่าเหลือสามกับเก้าเหลือศูนย์นี่ก็เหลือเด่นศูนย์อยู่นะท่านผู้ชมนะศูนย์ไม่มีดับนะ ก็เดี๋ยวเพิ่มหลักร้อยเด่นเจ็ดกับเก้านะครับหลักสิบบนเหลือศูนย์ตัวเดียวหน่วยบนเหลือสามเก้าศูนย์นะท่านผู้ชม เหลือสามเก้าศูนย์ นะ ทีนี้ก็จับคู่เลยท่านผู้ชมศูนย์สามศูนย์เก้าแล้วก็ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สามศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์นะ ก็ไม่น่ามาแหละท่านผู้ชมนะตัวนี้ผมก็ตัดทิ้งเลยนะไม่น่าจะมาแหละศูนย์ศูนย์เนี่ยนะ ทีนี้ก็ ศูนย์สามศูนย์เก้าศูนย์สามศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์นะท่านผู้ชมเจ็ดศูนย์สาม เจ็ด ศูนย์เก้าแล้วก็ เจ็ดศูนย์ศูนย์ท่านผู้ชมเจ็ดศูนย์ศูนย์ก็ไม่น่ามาแหละท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวผมเขียนไว้แต่ก็ เจ็ดศูนย์ศูนย์นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์เก้าแล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์ก็ ผมตัดทิ้งเลยนะท่านผู้ชมเก้าศูนย์ศูนย์เนี่ยมันก็ ไม่น่าจะมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหลือเด่นอยู่แค่สองชุดท่านผู้ชมก็คือศูนย์สาม ศูนย์เก้านะ ศูนย์สาม ศูนย์เก้าท่านผู้ชม ผมจะเน้นแค่นี้นะท่านผู้ชมนะเพราะผมตั้งใจนี่เลขนี่อยากให้มันเหลือแค่สองถึงสามชุดเท่านั้น นะก็คือ เนี่ยครับสิบหน่วยเนี่ยผมเน้นไปที่นี่ครับที่ศูนย์เลยนะ ก็อยากให้มาท่านผู้ชมถ้าไม่มาก็ขออภัยอย่างเด่นบนก็ศูนย์ท่านผู้ชมนะ ก็ เนี่ยครับก็จะเหลือแค่เด่นนะผมให้ให้เด่นที่สุด เท่าๆกันเลยท่านผู้ชมศูนย์สามกับศูนย์เก้านะแล้วก็ให้กลับด้วยนะเพราะว่ามันมีแค่สองชุดเองท่านผู้ชมกลับด้วยนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์เก้าส่วนสามตัวก็คือผมให้เน้นที่เจ็ดศูนย์สาม เก้าศูนย์สามนี่เด่นที่สุดลองเจ็ดศูนย์เก้ากับเก้าศูนย์เก้านะท่านผู้ชมนะก็กลับด้วยนะซึ่งมันไม่เยอะท่านผู้ชม นะครับ ก็ทั้งหมดนี่ท่านผู้ชมครับนี่เป็นจับสรุปบนนะงวดวันที่สิบหกสิงหาสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดท่านผู้ชมครับ ก็ทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมก็ ว่ากันตามสูตรเลยนะท่านผู้ชมครับแต่มีสูตรดับบางสูตรผมก็ให้เก็บไว้นะท่านผู้ชมนะอย่างดับหลักหน่วยเลขสามอย่างเงี้ยมันติด สูตรนั้นติดดับแต่ผมก็เก็บไว้นะท่านผู้ชมอย่างหลักร้อยเก้าอย่างเงี้ย เก้าอย่างเงี้ยมันติดดับหลักร้อยแต่ผมก็เก็บไว้เพราะว่าหลักร้อยมันมาชนกันเนี่ยครับ หลักร้อยสี่ตัวชนกับหกตัวชนกันที่เก้าตัวเดียวท่านผู้ชมผมก็ไม่กล้าตัดนะ ส่วนเด่นทั้งหมด ท่านใดที่ชอบออกกำลังกายก็เนี่ยครับแค่ตัวเดียวเนี่ยครับ ถ้าเป็นเลขคี่ก็เด่นอยู่ที่สามกับเจ็ดนะท่านผู้ชมนะสาม เจ็ด เก้านี่นะ น่าจะมาสักตัวหนึ่งแหละ นะเพราะฉะนั้นผมก็จะเน้นสิบหน่วยไปที่ศูนย์นะหรือท่านใดที่ เอ่อคิดว่ามันไม่เยอะก็จัดไปเลยท่านผู้ชม ถ้าศูนย์มาเนี่ยมันก็คงจะจับคู่กับศูนย์สาม ศูนย์ห้าจับคู่กับคี่อ่ะท่านผู้ชมศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าเพราะฉะนั้นผมก็จะเน้นไปที่ศูนย์สามกับศูนย์เก้านะท่านผู้ชม ก็เนี่ยครับ จับคู่งวดนี้ก็ชอบก็ตามนะท่านผู้ชมนะไม่ชอบก็ผ่านนะหรือท่านจะเลือกสูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้ท่านผู้ชม นำไปใช้เป็นบางส่วนก็ได้นะท่านผู้ชมนะไม่จำเป็นต้องสรุปหรือตามผมนะครับเอาที่จะเกิดประโยชน์กับท่านผู้ชมมากที่สุดนะท่านผู้ชมนะ ผมให้เป็นแค่แค่แนวทางนะครับ ก็สำหรับสรุปบนวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมพรุ่งนี้เรามาดูข้อมูลล่างกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับท่านผู้ชมครับขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ